เราอยากแต่งตัวแบบนี้มานานแบบเกาหลีนิดๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ญี่ปุ่น
แบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาไปไหนนะเขาก็จะคนนี้ชิว่าคนนี้ชิว่าตลอดเลย
เออแต่จะบอกให้คนที่นี่นะครับเขาจะคิดว่าเราเป็น
เอก็บอกว่านี้หาวนี่หาว
เขาจะคิดว่าเราเป็นคนจีนหรือคนญี่ปุ่นนะ
จริง
อะไรอารมณ์นั้นเลยทีเดียวครับ
จะบอกว่าที่แต่งแบบนี้เพราะเอ๋เป็นคนแพ้เป็นคนขี้หนาวเข้าใจป่ะพี่เอ๋ก็ต้องหาอะไรที่มันแบบอบอุ่น
อืม อ่า ไม่จริงเนี่ยไม่จริงอ่ะผมเห็นเวลาคุณ
เดี๋ยว
แล้วแต่คุณเวลาคุณแต่งตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นน้อยที่ไหนอะดูสิเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น
ไม่ ส่วนใหญ่จะของเก่าทั้งนั้นแหละ
คิดว่าเป็นเกินเป็นอะไรเนี่ยฟังซาเบ้าตลอด
คือฝรั่งจะได้ดูดูดูเหมือนฟังซาเบาไงเออแสดงว่าอากาศหนาวอย่างนี้หน้าพี่จะต้องผ่องใสขาวจั๊วะแน่นอนเราไปเดินเที่ยวกันต่อได้ยัง
จริงเริ่มตึงเหงื่อละ
พี่ว่า พี่ว่าการแต่งตัวพี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือน
ก็เหมือนอยู่กรุงเทพแต่งเนี้ย
เหมือนปาร์คจีซอง
แม่ก็อวยพรกันไปอวยพรกันมานะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ หลังจากที่ทั้งคู่นะครับได้เดินชมความสวยงามของสุเหร่าสีฟ้ากันแล้วนะครับ ทั้งสองคนนะครับก็จะมุ่งหน้าไปยังสถานที่อีกที่หนึ่งครับ นั่นก็คือสนามฟุตบอลอะตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียม
ถึงแล้วและตอนนี้นะครับเราสองคนก็มาอยู่หน้าสนามฟุตบอลอาตาเติ
อ่า อะตาตา
ร์กนี่
เสียงยาว <laughs> ดีใจมาก
<laughs> จะเสียงยาวไปไหน นี่คุณเอคุณรู้ไหมว่าสนามแห่งนี้มีความสำคัญยังไง
จ๋า ยังไงคะ
อ้าวก็สนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับเป็นสนามฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
โอ้
นัดชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันห้า
สองพันห้านี่สองพันเก้านะ
อ่าระหว่างทีมอะไรรู้ไหม
ทีมอะไรจ๊ะ
เอซีมิลานกับลิเวอร์พู
อ๋อ
ลและคุณรู้ไหมว่าใครชนะ
ใครจ๊ะ
ต้องลิเวอร์พูลนี่
อ๋ออ๋อ
ลิเวอร์พูลชนะครับคุณผู้ชมนะอยากเข้าไปชมกันด้านในไหม
โอ้ อยากสิ
ไปพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมไปเลย
ไป โอ้โหอยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะคือแบบเห็นแล้วแบบอุ้ย ทำไมมันใหญ่ได้ขนาดนี้คะเนี่ยแล้วลองคิดภาพนะคะว่าถ้าคนนั่งกันหมดเลยเนี่ย ตื่นเต้นขนาดไหน อุ้ย พี่ป๋อคะพี่ป๋อ พี่ป๋อ พี่ป๋อ ทำอะไรนะ
Warm warm
ว่าอะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> ต้อง warm up ก่อนสิเพราะเดี๋ยวต้องลงแข่งกับมิลานแล้ว
ที่ร้านอะไร
คือจะบอกให้นะครับว่าแฟนๆลิเวอร์พูลผมเชื่อครับว่าในประเทศไทยมีเยอะมากเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างรุ่นผมเนี่ยแชมป์ต่างๆที่ลิเวอร์พูลได้มาเนี่ยผมไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน
คือหลังๆนี่แมนยูทั้งนั้นเลย
อ๋อไม่ค่อยได้แชมป์ใช่ไหม
ใช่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 แต่ว่านี่เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
อ๋อ
และล่าสุดที่ผมทัน
จ้ะ
และผมได้ชมเกมวันนั้นด้วยโอ้โหคิดดูดินำไปก่อน สามศูนย์ อะไรกันนั้นตีเสมอ สามสาม เลยเตะลูกโทษเข้าอ่ะคิดดูเชฟเจงโก้เตะไม่เข้าอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอ
คิดดู
กี่ปีแล้ว
อืม หลายปีแล้วหลายปีแล้วอย่าพูดถึงตอนนี้อย่าพูดถึงตอนนี้เราตัดถึงตอนนี้ออกไปมันถึงจะยิ่งใหญ่ไงคุณ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่งได้ไหม
ทำไมจ๊ะ
ไปดื่มด่ำหน่อยได้ปะคือไปเดินรอบๆเอาเอาชื่อว่าเดินให้มันทั่ว
ตามรอยเท้า
อ้าวต้องไปแบบเจอราดเลยเดี๋ยวลงไปข้างล่างนิดนึงคุณผู้ชมนะครับไปตามลู่เลยครับแล้วก็วิ่งแบบ warm แบบเจอราดนะ
Another opportunity from Risa towards Gerrard. The goal
Come on
equalised for Liverpool. Alonso misses, but Alonso puts
เล่นเองนะเล่นไม่ดีนักเตะนี่เฮ้ยจริงเลย คือถ้าถามป๋อนะว่าทำไมป๋อถึงชอบลิเวอร์พูลต้องย้อนกลับไปนิดนึงฮะตอนสมัยที่เรียนอยู่ที่อังกฤษนะฮะก็คือสถานที่ทำงานน่ะใกล้กับสนามฟุตบอลเชลซีป๋อจะคุ้นเคยกับทีมเชลซีมากเพราะว่าอยู่ใกล้กันหลังจากนั้นป๋อก็ไปเรียนอยู่ใกล้ๆสโมสรอาร์เซนอล ก็แอบที่จะติดตามผลของลิเวอร์พูลอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตัวเองเคยคิดว่าตัวเองจะจะจะเชียร์อาร์เซนอลหรือจะเชียร์เชลซีแต่มันก็ได้พักๆอะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลับมาเป็นที่ตัวตนของเรามากกว่าก็คือเราชอบลิเวอร์พูลณวันนี้เราจะขอประกาศตัวเองเลยละกันว่าขอ support ลิเวอร์พูลขอสนับสนุนลิเวอร์พูลขอเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับก็อยากจะฝากไปถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับที่มีโอกาสมาเที่ยวที่ประเทศตุรกีนี้ก็อย่าลืมนะครับแวะมาเยี่ยมชมที่สนามฟุตบอลแห่งครับอาตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมสนามแห่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวแล้วดูความยิ่งใหญ่อลังการสิครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้ามาตุรกีต้องมาเยี่ยมที่สนามแห่งนี้ด้วย เอาละเอ้อ้
มา แล วถึงโรงแรมแล ว
เออ เหนื่อยไหมคุณเอ๋
ก็นิดนึงอะเนาะ
ครับ
พี่ป๋อ
อืม
ง่วงนอนแล้วอะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยดิพี่ดูนาฬิกากี่โมง
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยทีเดียวถ้าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพาคุณเอ๋ไปส่งถึงหน้าห้องเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยในต่างแดนไปเอากระเป๋าไว้ตรงนี้นะไป
จ้ะ ไป โอเค
เราไป อ่า ก็มาถึง ห้องของคุณเอแล้ว
ใช่แล้ว
สนุกไหมวันนี้
สนุกสิแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ แอบเมื่อย
เหนื่อยมาก
แอบเมื่อยนิดนึง
หนาวด้วยวันนี้หนาวนะครับแล้วก็เรียกว่าเดินกันเยอะเหมือนกันนะครับเจ็บเจ็บหัวเข่าแล้วไม่เป็นไรละเอางี้ผมส่งคุณเอเข้านอนเลยละกัน
ใช่ อืม เอ้ย good night เนอะ
คืนนายคืนนาย เด้อ
good night เนอะ เปิดผิดเปิดผิด
เป็นไหมเป็น เอาเขินเขินอีกเขินเขินอีกคืนนายนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้ไปไปเจอสถานที่แปลกๆเยอะแยะไปหมดเลย อากาศเนี่ยสมใจคุณเอ๋เขาเลย คุณเอ๋เนี่ยเขาอยากหนาวๆอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เขาได้แต่งตัวแบบเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ย ถึงจะมาตุรกีก็ตามก็ยังคงคอนเซปต์เกาหลีอยู่นะฮะ แอบนินทานิดนึง
อากาศของที่นี่นะคือ พูดพูดตรงๆว่ารู้สึกรู้สึกแบบว่า happy มากๆกับอากาศที่นี่เพราะว่า คือเราได้แต่งตัวสวยๆแล้วก็ได้ได้ได้เสพอากาศบริสุทธิ์นะอยากให้แบบบ้านเราอากาศแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ที่เอามาในกระเป๋าอะได้ใส่หมดเลย อยากจะเมาให้ฟังนะเพราะว่าพี่ป๋อเนี่ยก่อนที่เครื่องบินนะคะจะทะยานสู่ท้องฟ้าพี่ป๋อก็ได้ทำการเอาพระพวงที่ใหญ่มากออกมาแล้วก็ทำการสวดมนต์เพราะพี่ป๋อกลัวความสูง
ในส่วนของเครื่องรางของขลังนั้นนะฮะผมก็ เตรียมมาสามองค์ครับเอามาสามองค์นะครับเพราะว่าเป็นองค์แบบเด็ดๆเลยเขาเรียกว่าทุกทางเลยครับแคล้วคลาดนะปลอดภัยเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีมาพร้อมสับเลยทีเดียวสังเกตว่าไฟล์นี่นิ่มมากเลยนะครับเพราะว่าอาราธนาพระมาตลอดทางถ้าจะมีเรื่องไหนที่ผมอยากจะเมาส์คุณเอนะผมต้องขอแอบเมาส์เรื่องความสวยความงามของคุณเอจริงๆ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมว่าคุณเอ๋เขาเป็นคนรักสวยรักงามขนาดนี้ แล้วมันเหมือน พอมาต่างประเทศแล้วได้แต่งตัวเนี่ยคุณเอ๋เขาชอบมากแต่ใช้เวลานานเหลือเกินทีเดียวเชียวแล้วก็เติมหน้าเติมตากันอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้เดี๋ยวพันอย่างนี้แน่นไปแน่นไปเอาพันอีกอย่างหนึ่งเสื้อใส่ตรงนี้ดีไหมหรือเปลี่ยนไปพับแขนหน่อยคือเขาจะ create ของเสื้อผ้าเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ก็เขาก็จะแอบงอนๆผมนะคุณผู้ชมนะว่าแบบผมจะบ่นไงว่าโอ๊ยช้าจังเลยเร็วเร็วเร็วอะไรอย่างนี้ เขาไม่โกรธผมหรอกผมรู้
พี่ป๋อเหรอคะก็ ก็เป็นก็ก็น่ารักนะคือก็ไม่เคยมาเที่ยวมาเที่ยวเมืองนอกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคือถ้าจะดูว่าเอ้ยเข้ากันได้ไหมเนี่ยจะต้องมาที่เมืองนอกใช่ไหมคะต้องมาแบบว่าเอ้ยเดินทางมาใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เขาเป็นคนน่ารักก็ดูแลดูแลเอดีมากๆเลยอะค่ะแล้ว คืออยู่ที่เมืองไทยยังไงอย่างนี้ที่อยู่ที่นี่ก็ก็ยังเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิม
ไปคุยกับคุณเอ๋ดีกว่าว่าคืนแรกในประเทศตุรกีเป็นยังไงกันบ้าง First night in Turkey เป็นไง
อื
นอนหลับฝันดีไหมฮะ
ม ฝันดีสิไม่อยากจะเมาส์
ทำไมอะฮะ
ก็ฝันถึงผู้ชายเมื่อวานอะ
เอกแล้วเอกแล้ว
แหม
วนเวียนเข้าหนุ่มตุรกีเป็นประจำไม่ได้ฝันถึงแบบถึงพี่ถึงอะไรบ้างเลยเหรอ
พี่เอาไว้ฝันเมืองไทยได้ปะ อยู่เดียวขอฝันถึงหนุ่มตุรกีหน่อยได้ปะ
คุณเอ๋ปกติเป็นคนตื่นเช้าไหม
ฮะ ตื่นเช้าไหมเหรอ
ครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ตอนนี้ประมาณแปดโมง
แปดโมงบ้านเราก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งอ้าวเพิ่งตื่นตื่นเวลาเนี้ยแหละ
ครับ
จริง
อาหารที่ประเทศเนี้ยคุณชอบอะไรที่สุด อย่างวันเนี้ย
ชีส
อืมอืม
ชีสเพราะว่าสังเกตว่าคือที่นี่นะเขาจะแบบว่ามีชีสแบบว่าเยอะมากแล้วก็หลายแบบมาก
อืม ครับ นี่ อ่า
แต่ละจานอะไรก็ไม่รู้สงสัยมันชื่อไม่เหมือนกันหรืออะไรยังไง
นี่ก็ชีส นี่ก็ชีส นั่นยังเป็นชีสอีกแล้ว
เห็นไหมชีสเยอะมาก
ผมว่าคนที่นี่เขาจะบริโภคชีสเป็นหลักเลยนะครับ
บริโภคเนาะ
กับที่จะทานคู่กับขนมปังทานอะไรก็ตามแต่ แต่เอาเป็นว่านี่นอนหลับฝันดีใช่ไหมเมื่อคืนแสดีงว่า
ฝันด
energy นี่เพียบพร้อมเต็มที่
โอ้โหได้อีกเยอะ
ได้เยอะวันนี้แล้วนะครับ
จริง
เรามีภารกิจมากมายที่จะไปตะลุยกันต่อนะครับ ที่ประเทศตุรกีนะครับ ไปเที่ยวกันให้มันเอาให้แซ่บกันถึงกึ๋นกันเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวทานข้าวเสร็จปุ๊บทานอาหารเสร็จปุ๊บเราลุยกันเลยไหม
กินนะพี่
ไปลุยเลย
เพราะว่าเดี๋ยวขาดทุน
อ้าวคุณผู้ชมครับ และที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ก็คือสุเหร่าเซนโซเฟียครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะที่เขาบอกว่าติดหนึ่งในเจ็ดของโลกนะคะในช่วงยุคกลางด้วยพี่ป๋อ
อ่าซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่คนมุสลิมที่นี่จะใช้ในการประชุมส่วน